ว่าพวกมึงให้พรไอ้เบียร์มันนะปีใหม่ ปีนี้ต้องให้พรมันเยอะๆนะนะนะจำไว้ ทหารกองทัพที่ดี นะ จะ ไม่ทำลายขวัญน้ำใจของขุนพล จำไว้ ฮะไม่ใช่เอาแต่เรื่องไม่ดีมาให้ เรื่องกวนใจมาให้ มันจะทำลาย จำไว้อ่าเพราะฉะนั้นความอาฆาตพยาบาทต่างๆก็ตามหลวงตาว่ามันไม่มีปัญหาหรอกไอ้เบียร์มีปัญหาที่มันไม่กินข้าวไม่นอนนี่แหละ นะจริงๆนะพักผ่อนมั่ง นะมึงอย่าตามใจคนมากนัก จำไว้ คนมันมีกิเลส นะ อ่าเนาะ อ่าจริงอ่ะหลวงตาเนี่ยไม่สนใจนะ ก็บอกแล้วไงเงินซื้อกูไม่ได้หรอกถ้าไม่มากพอ ฮะ กูจะบอกให้ ฮะฮะอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นนะไอ้เบียร์ก็ตามใครก็ตามศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งน้ำใจคนมีธรรมะย่อมมีน้ำใจ นะ ศาสนาพุทธไม่ต้องมาทิ่มแทงกัน นะ จำไว้นะหลวงตาเคยพูดตลอดอ่าขอให้อ่าศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่มีเมตตาธรรม จำไว้ เพราะฉะนั้นกูเห็นเหลือเกินนะ พูดแล้วของขึ้นทุกทีเลยกูนี่ นะจริงๆนะ เออหาว่ากูเป็นพระนักเลง กูไม่ได้นักเลง จำไว้แต่กูพูดความจริงไง เหมือนคนมาถามว่าถ้าคนมาด่าหลวงตาต่อหน้าเนี่ยหลวงตาทำไมกูก็ต่อยสิ เอ้าก็อยู่ดีๆจะมาด่ากูดิจริงไหมเส ฮะ อ่าทหารกูก็ไม่เว้นนะเว้ย ฮะอ่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆคนเราเนี่ยเนาะอ่าเพราะฉะนั้นขอให้ปีใหม่ต่อไปก็เก่าเหมือนเดิมแต่ความพัฒนาจิตพัฒนาใจเราให้สู่ศีลสู่ธรรม หาแต่ความอ่าดีๆให้จิตให้ใจตัวเองเนาะอย่าให้เขาได้เหนื่อยฟรี ครูบาอาจารย์เหมือนหลวงตามาวันนี้เนาะ เออหลวงตาก็มาให้กำลังใจที่จริงกูก็ให้กำลังใจไอ้เบียร์นี่แหละ นะกูบางทีกูเป็นนกสองหัว รู้ไหมเออจริงๆกูเป็นนกสองหัวถ้ากูเป็นนกหัวเดียวเนี่ยกูช่วยคนไม่ได้ เหมือนเขาบอกว่ากูเป็นแบ็คให้เบียร์กูบอกไม่ได้กูเป็นแบ็คให้เบียร์ไม่ได้เป็นแบ็คให้ไอ้เปียกก็ไม่ได้ จริงไหมกูเลยไม่เป็นแบ็คกับใครกูก็เลยเข้าทั้งสองคน มึงรู้ไหมเพราะเข้าทั้งสองคนนี่ก็คือตัวเชื่อมได้ จำไว้ จริงไหม อย่างน้อยเนาะเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนมีฝูงกูถือว่าเป็นเพื่อนกูนะอ่าไอเบียร์ก็เป็นเพื่อนอนันต์ชัยเขาเป็นเพื่อนมันเรียกกูอาจารย์กูก็เรียกเออ อ่าเป็นไงเพื่อนเหมือนกับไอเสเหมือนกันเพื่อน จริงไหม อ่าเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน นะเพราะฉะนั้นเราอย่ามีตัวนี้เลย นะอะไรพอ อภัยกันได้ก็อภัย อภัยทานเป็นทานที่ยิ่งใหญ่มากปากก็ว่ามีธรรมมีธรรมนะอันนี้กูว่าพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดทิ่มแทงกันนี่แหละนะนี่แหละคือไม่เป็นวาจาที่ทุจริต การพูดคำหยาบไม่ได้เป็นวาจาทุจริตคนที่หลอกลวงเขาพูดหวานๆนี่แหละ นะจำไว้ เออนะ จริงไหม อย่างพูดอย่างกูนี่จริงใจนะ จะบอกให้ <laughs> จริงๆไม่ต้องมายิ้มหรอกแม่หลวงบอกคู่ อืมอ้าววันนี้ก็ถือว่าได้มาร่วมอ่าชะตากรรมกัน เนาะไม่รู้กูจะเป็นยังไงแบ่งกับไอเบียร์ไปคนละครึ่งว่าทัวนะเออเอาไม่เป็นไรเนาะอ่าอ่ามันเป็นยังไงก็อ่าไม่เป็นไรเนาะหลวงตาเป็นเพื่อนกับทุกคนเป็นมิตรกับทุกคนเนาะไม่มีหลวงตาไม่เคยเป็นศัตรูกับใคร นะเพราะว่าพระสิ้นคิดเป็นมิตรกับทุกคนเขาเรียกหลวงตามหาชน เนาะจำกัดเนาะสาธุ
สาธุ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะหลวงตาสิ้นคิดแล้วก็อาจารย์เบียร์ด้วยเดี๋ยวจะเชิญชวนพวกเรากราบหลวงตาพร้อมๆกันเนาะ
ปิดได้แล้วกูจะสูบยา
<laughs> ค่ะขอกราบก่อนค่ะ
ปิดไลฟ์นะครับ
ค่ะ
ปิดไลฟ์ทุกไลฟ์ครับ
กราบหลวงตาพร้อมกันนะคะ กราบ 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 ค่ะ สำหรับวันพรุ่งนี้อ้าวคุณปรางรัตน์ไปไหนละค่ะ จะมีรายการระเบียงบุญนะคะหรือ ปัญญาภิรมย์นะคะ ช่องช่องสามหรือ ที เอ็น เอ็น สิบหก ค่ะวันเสาร์เวลาหกโมงครึ่งไหมคะค่ะฝากติดตามชมด้วยนะคะ